พังพี่ดาวเตะมาแล้วครับผม พัง เอาครับลูกผู้ใดสิได้ลูกบอลครับ เอาขุนเงินครับตอนนี้ขุนเงินได้ลูกบอลแล้วครับผม
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังพี่ดาวเช่นเคยนะครับผม ครับผมมื้อนี้พี่น้องกับเพิ่นมีกิจกรรมครับพี่น้องจิกัด กิจกรรมครับ การเตะบอลครับพี่น้องเพื่อเป็นการออกกำลังกายน้องๆสร้างเฮาครับผมของสุ่มทาทรายซับโพเงินครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังวอร์มเพื่อครับผมวอร์มอยู่ครับ แบ่งฝั่งทีมครับว่า อยู่ทีมใดทีมละจักตัวครับผมตอนนี้ก็ มีในกันอยู่ มีทั้งหมด9เชือกครับพี่น้อง นี่ก็ นำทีมโดย พายภูผาครับผมพายภูผา ครับ แล้วก็ สีดอขึ้นเงินครับผม นี่ก็เป็นพายชัยมงคลครับ ครับ ฝั่งนี้ก็มีแต่ เพศเมียครับผม นี่ขันเงินครับผมจับบอลครับ
อันนี้คนโจเฮาก็ได้ไปขี่พังพี่ดาวนะครับในการเล่นบอลของเฮาในมื้อนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> คนสำรองเป็นสั่งเตะบอลบ่เป็นนะครับผม เริ่มแล้วครับผม สร้างกับบ่ได้ซ้อมดุนแล้วครับผม ก็ตั้งแต่โควิดเข้าพุ่นแล้วครับผมเลยบ่ได้ซ้อมจักเทื่อครับ ไปผู้ผาเดี๋ยวเฮาอุ้มบอลไปแล้วครับผมไปแล้วครับ <laughs> ไปผู้ผาของเฮาอุ้มบอลไปแล้ว อันนี้บอลอยู่กับพี่ชัยมงคลเตะออกแล้วครับผม สีดอคุณนึงฮอได้อุ้มบอลไปแล้วครับผม เอ๊ะ ไปแล้วครับเตะเขาปะเขาโอ้ยเกือบเขาครับผม เฮ้ยเขาเสยครับผม
เอาละครับเอาละครับสวัสดีครับลูก
ไพ่ผู้ผาเฮ็ดแต้มมันวะครับผม ฟังพี่ดาวฮอได้ถือลูกบอลมาแล้วครับผม ฟังพี่ดาวฮอเสียจังไหนครับ เตะฟังพี่ดาวเตะมาแล้วครับผม ฟัง เอาครับลูกผู้ใดสิได้ลูกบอลครับเอาขุนเงินครับตอนนี้ขุนเงินได้ลูกบอลแล้วครับผม ไปเก็บเขาครับผม ออกกันครับผม ขันเงินถือบอลมาแล้วครับผม ขันเงินถือบอลมาแล้วครับผมบ่มีผู้ใดยังได้เลยครับผม
โอ้ยฟ้าระวังมือโกแม่ง
<laughs> ไปชัยมงคลถือบอลไปแล้วครับผม เสาลมครับ พี่ชัยมงคลได้เก็บบอลเขาโกไปแล้วครับ
ยิงแบกมายิงแบกมา
ผู้ผาเขาก็ได้บอลไปแล้วครับผมผู้ผาสิไปทางไหนครับผมผู้ผาเสียแต้มอีกบ่ครับผม ตอนนี้บอลอยู่ <laughs> บอลตก ฟังพี่สมของเขา เก็บบอลละบอลตกครับผม ตอนนี้อยู่ลูกบอลอยู่กับพังพี่สมครับผม
เก็บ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 
ความสนุกความสนานของชาวสร้างครับผม ตอนนี้บอลอยู่กับผมครับ ตอนนี้ลูกบอลอยู่กับพี่ชัยมงคลเหรอครับผม <laughs> แต้มที่สองเน็ต ได้เขาว่าครับเขาครับผมแต้มที่สองจากพี่ชัยมงคลครับ
ลาสโมครับ
ความดีใจของคนสั่งครับผม
เกียร์ไม้ก่อนครับเกียร์ไม้ก่อนครับ
นี่สีดอคุณเงินของเขานะครับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับลงไปครับลำ
<laughs>
ปะเดี๋ยวปะนี่ครับ ถอย เอา ลง เข้าเลยครับเข้าเลยครับ เข้าเลยครับ
ผู้ผาของเขาได้นั่งครับบังเพื่อบังฟุตบอลครับ
เอ๊ะ
<laughs> ก็โจว่าแบกไปเลยว่าสันฟุตบอลว่าสันไม่ต้องเตะหรอกครับว่าสัน <laughs> มั่วอะไรกันเบิดเลยครับตอนนี้ <laughs> จัก ใจมงคลได้บอลไปแล้วครับผมจะเตะป่ะครับเตะป่ะ ตอนนี้บอลอยู่กับผู้ผาครับผม ผู้ผาไปแล้วครับ ตอนนี้ผู้ผาส่งบอลไปพี่เชมงคลครับพี่เชมงคลเฮ็ดพลาดปะครับ ตอนนี้บอลอยู่กับพี่ชัยมงคลรับมาได้แล้วครับผม เขาอีกปะครับเขาอีกปะครับพี่ชัยมงคลของเขา เขาปะ เขาอีกแล้วครับอีกแต้มครับ3-0ครับ เฮ็ดแต้มจากพี่ชัยมงคลนะครับผม ตอนนี้บอลอยู่กับพังพี่ดาวของเรานะครับผม <laughs> ยานบอลสร้างยานบอลครับ <laughs> ฟังกันของเรายานบอลครับ ตอนนี้บอลอยู่กับพายผู้ผานะครับผม พายผู้ผาได้บอลไปแล้วครับผม <laughs> เขาปะครับเขาปะครับ บอเขาครับ เฮ้อ เขาไปอีกแต้มนึงครับ เฮ็ดแต้มจาก สีดอคุณเงินครับเฮ็ดเข้าประตูเจ้าของครับผม มาแล้วครับสีดอคุณเงินได้ลูกบอลมาแล้วครับผมวิ่งมาแล้วครับ <laughs> มั่วกันแล้วครับ ตอนนี้ลูกบอลอยู่กับสีดาวคุณเงินครับผม <laughs> เบียดกันแล้วครับ เบียดกันแล้วครับ <laughs> พันตาเราว่าได้ขันไปขันฟุตบอลไปครับไป ไฟผู้ผาเข้าไปครับ <laughs> ผู้ผาได้ลูกบอลไปแล้วครับถึงสกัดดาวลุงครับผมผู้ผาเข้า ตอนนี้ผู้ผาของเขาได้ลูกบอลมาคือเก่าครับขุนเงินไหลตามครับ ออกไปแล้วครับผม นะครับ ผู้ใดลูกบอลครับพังพี่สมก็เฮ็ดตกแล้วครับลูกบอล พายผู้ผาของเขาได้ลูกบอลคือเก่าครับ พายผู้ผาคนเก่งของเขา พี่ชัยมงคลหยิบต่อครับ เขาปะครับ เอ้ยเขาแล้วครับผมเฮ็ดแต้มอีกแต้มครับจากพี่ชัยมงคลของเขานะครับผม
ครับตอนนี้ก็จบเกมแล้วครับผมพี่น้อง เป็นทีมไพ่ผู้ผาครับชนะ 4-0 ครับผม ครับนี่ก็เป็นการออกกำลังกายครับพี่น้อง การออกกำลังกายวอร์มร่างกายครับผม เพื่อบ่ให้เฮาสร้างเฮาคลายเครียดครับบ่ให้สร้างเครียดครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC เข้ามากดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังพี่ดาวนำแน่เด้อครับผม ขอบพระคุณครับ